ลุ้นเป็นคู่จริง เปิด 5 คู่ดารามีแวว เป็นคู่รักปี 2022 มีข่าวคราวด้วยกันจนกลายเป็นกระแสให้หลายคนนั้นจับตามอง พอแม้จะปฏิเสธว่าไม่ได้มีอะไร แต่ก็ไม่ได้การันตีถึงอนาคต จนหลายคนนั้นแอบลุ้นว่าจะกลายเป็นคู่รักใหม่ในปีนี้หรือไม่ แต่งานนี้จะมีคู่ไหนที่มีแววกันบ้าง มารับชมกันเลยค่ะ อันดับ 5 มิกและเปรี้ยว กลายเป็นกระแสขึ้นมาหลังจากที่มีโมเมนต์น่ารักน่ารักของพระเอกหนุ่มมิกทองระยะ และนางเอกสาวเปรี้ยวทัศนียา ที่เล่นละครด้วยกันจนเกิดความสนิทสนมกันมากขึ้น เป็นเหตุให้หลายคนนั้นจับตามองถึงความสัมพันธ์ของทั้งคู่ที่ดูเหมือนจะมีอะไรมากกว่าพี่น้อง จนหนุ่มมิกได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ ว่าตอนนี้เป็นเพียงพี่น้องกันเท่านั้น แต่ก็แอบหยอดว่าสาวเปรี้ยวนั้นน่ารักมากๆ ส่วนอนาคตของทั้งคู่จะเป็นอย่างไรหนุ่มมิกก็ตอบว่าปล่อยให้เวลาพาไปนั่นเอง อันดับ 4 แพทและหยวน ประกาศจีบออกสื่อกันเลยทีเดียวสำหรับคู่ของนักแสดงหนุ่มหยวนนิธิชัย และนักแสดงสาวแพทณปภา ที่หลังจากสาวแพทโสดได้เพียงไม่นาน หนุ่มหยวนก็ออกตัวแรงว่ากำลังตามจีบนักแสดงสาวอยู่ จนฝ่ายหญิงนั้นต้องออกมาพูดถึงเรื่องนี้บ้าง ว่าเธอนั้นก็ไม่ได้ปิดใจ คุยกันไปในฐานะเพื่อนยังไม่เลื่อนเป็นแฟน เพราะเธอขอโฟกัสที่ลูกชายอย่างน้องเรซซิ่งก่อนเพราะหนุ่มหยวนเองก็ชัดเจนว่าจะขอ support สาวแพทแบบนี้ไปเสมออีกด้วย อันดับ 3 ยูโรและพิงพลอย มีแววไม่น้อยเลยล่ะค่ะสำหรับคู่จิ้นจากละครเรื่องสามีชั่วคืน อย่างพระเอกหนุ่มยูโรยศวรรษและพิงพลอยประภาวดี ที่หลังจากละครจบลงไป หลายคนก็แอบลุ้นให้คู่นี้กลายเป็นคู่จริงเพราะเคมีเข้ากันดีมากๆ แถมความสนิทสนมของทั้งคู่ก็ไม่ใช่เล่นๆจนทั้งคู่นั้นได้ออกมาเปิดเผยถึงความสัมพันธ์ ว่าตอนนี้เป็นเพียงเพื่อนสนิทกันเท่านั้น แต่ก็ให้รอดูในอนาคตเพราะไม่มีอะไรแน่นอน ในขณะที่หนุ่มยูโรเองก็ตอบไปเขินไปทำให้หลายคนนั้นแอบคิดไม่ได้ว่าคู่นี้ก็คงจะมีลุ้นไม่แพ้คู่ไหนเลยทีเดียว อันดับ 2 กองทัพพีคและเบลล่า เป็นคู่จิ้นอีกคู่ที่หลายคนจับตามองอย่างมากสำหรับนางเอกสาวเบลล่ารานีและพระเอกน้องใหม่อย่างกองทัพพีคที่หลังจากมาประกบคู่กันในเรื่องให้รักพิพากษา Dare to Love ก็ดูเหมือนว่าทั้งคู่นั้นจะสนิทสนมกันไม่น้อย ถึงขนาดที่เคยไปบ้านของกันและกัน และมีข่าวลือว่าไปเที่ยวด้วยกันอีกด้วย แต่ทั้งคู่ก็ได้ออกมาปฏิเสธถึงข่าวลือนั้น ส่วนเรื่องความสัมพันธ์ก็บอกให้ดูกันในอนาคตเพราะก็ยอมรับว่าตอนนี้สนิทกันจริงๆ แถมล่าสุดก็แอบมีภาพว่าทั้งคู่นั้นเหมือนจะไปทำบุญด้วยกันอีกด้วยบอกเลยว่าคู่นี้ถ้าประกาศเปิดตัวคบกันเมื่อไหร่ แฟนๆ ก็คงจะได้เฮกันอย่างแน่นอน อันดับ 1 ทิมและแอฟกลายเป็นคู่ที่หลายคนแอบเชียร์อย่างมากมายสำหรับนางเอกสาวคุณแม่ลูกหนึ่งอย่างแอฟทักษอรและคุณพ่อม่ายหนุ่มนักการเมืองอย่างทิมพิธาที่หลังจากเหล่าแฟนๆโฟกัสไปที่รักครั้งใหม่ของนางเอกสาวหนุ่มทิมก็เป็นอีกหนึ่งคนที่อยู่ในรายชื่อนี้ด้วยจนทั้งคู่นั้นต้องออกมาสัมภาษณ์ว่าไม่ได้มีอะไรเป็นเพียงคนรู้จักกันและยังไม่ได้มองถึงอนาคตแต่ทว่าล่าสุดเมื่อหนุ่มทิมถูกถามถึงสาวแอฟกลับเขินไม่เป็นท่าเล่นเอาหลายคนนั้นยิ้มตามกันเป็นแถวมีลุ้นมากน้อยแค่ไหนไม่รู้แต่ถ้าคู่นี้เป็นคู่จริงเมื่อไหร่ต้องน่ารักไม่แพ้คู่ไหนในวงการอย่างแน่นอน